สวัสดีครับทุกท่านมาพบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์ครับ วันนี้เราลองมาเช็คดูหน่อยนะครับว่าเส้นข้อมือ บอกโชคชะตาของตัว คุณได้อย่างไรนะครับ วิธีดูเส้นลายมือนะครับเป็นวิธีการโบราณ ที่จะช่วยให้คุณได้รับว่าโชคชะตาของตัวเองจะเป็นอย่างไร โดยบางครั้งก็ไม่ได้ดูที่เส้นลายมือเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ใช้วิธีดูลายเส้นบนข้อมือ ซึ่งเส้นต่างๆก็จะบ่งบอกถึงเรื่องที่แตกต่างกันไป ลองดูเส้นบนข้อมือของตัวเองดูนะครับแล้วอ่านคำทำนายดวงชะตาของคุณได้จากรูปภาพนี้เลยครับ เส้นข้อมือเส้นที่1นะครับ บอกเรื่องสุขภาพและชีวิต เส้นข้อมือเส้นนี้จะช่วยบอกสุขภาพและชีวิตของคน หากปรากฏเป็นเส้นยาวแปลว่าคุณจะมีชีวิตที่ยืนยาวและ สุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์มาก แต่ถ้าหากว่าเส้นนี้ถูกตัดหรือไม่ยาวมากนัก อาจจะแปลว่า คุณจะต้องพบเจอกับจุดเปลี่ยนในชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณมองไม่ค่อยเห็นเส้นข้อมือเส้นนี้ อาจจะแปลได้ว่าคุณมีปัญหาสุขภาพมาตั้งแต่เกิด แต่ว่าถ้าคุณดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนั่นเองครับ เส้นข้อมือเส้นที่2บอกเรื่องความสำเร็จ เส้นข้อมือเส้นนี้สะท้อนถึงเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงาน และแผนการอนาคตของคุณ หากเป็นเส้นยาวแปลว่าคุณคือผู้นำที่ประสบผลสำเร็จอย่างสูงนะครับ แต่ถ้าปรากฏเป็นเส้นสั้นๆ แปลว่าคุณจะสามารถหาเงินได้จำนวนมาก แต่ถ้าเป็นเส้นจางๆมองไม่ค่อยเห็น อาจจะแปลได้ว่าแผนการที่คุณวางไว้มักจะมีอุปสรรคให้คุณต้องหาทางแก้ไข อย่างไรก็ตามนะครับโชคชะตามักเป็นรางวัลของคนที่พยายาม และเดินไปข้างหน้าเสมอๆนั่นเองครับ เส้นข้อมือเส้นที่3บอกถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่น เส้นข้อมือเส้นนี้บอกเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นๆหากปรากฏว่าเป็นเส้นที่เด่นชัด แปลว่าคุณเป็นคนที่มีอิทธิพล กับคนรอบตัวเป็นอย่างมากนะครับ คุณเป็นคนแข็งแกร่งและมีความมั่นใจมากๆถ้าเป็นเส้นยาวอาจสะท้อนได้ว่าคุณเป็นมิตรและชอบเข้าสังคมอย่างไรก็ตามครับถ้าปรากฏเป็นเส้นประเป็นทางยาวอาจแปลว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้สามารถรักษาความสัมพันธ์กับคนอื่นได้นานนั่นเองครับ เส้นข้อมือเส้นที่4บอกเรื่องของครอบครัว เส้นข้อมือเส้นนี้บอกเรื่องครอบครัวหากปรากฏเป็นเส้นยาว มองเห็นชัดเจนแปลว่าคุณเกิดมาเพื่อสร้างครอบครัวที่เข้มแข็ง แต่ถ้าเป็นเส้นประ ก็อาจจะช่วยทำนายจำนวนลูกๆของคุณได้เช่นกัน แต่ถ้าปรากฏเป็นเส้นสั้นๆอาจจะบอกได้ว่าคุณคือไม่ค่อยได้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์มากนัก แต่อย่าลืมนะครับว่าเส้นข้อมือเหล่านี้เปลี่ยนไปเพราะอายุที่เปลี่ยนไปเช่นกัน และทุกคนก็สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองได้เช่นกัน เพียงแค่ว่าวันนี้คุณต้องเชื่อในพลังงานของตัวเอง และเดินไปข้างหน้าอย่างไม่เกรงกลัวนั่นเองครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์สวัสดีครับ